นะครับเดี๋ยวช่วงนี้นี่พี่ปอ
ครับ
จะมี เอ เอฟ ใหม่ขึ้นมาแล้วคือ เอ เอฟ สิบสองนะครับซึ่งปีนี้ก็เรียกว่าโอ้โหสิบสอง
อืม ครับผม
ปีแล้วพี่ปอได้เป็นพิธีกรตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยไหม
ตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลย
อ่า
แล้วก็มาเริ่มหยุดทำ
ผมสิบขวบเองตอนนั้นน่ะใช่ไหม
เออว่ะ ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบสอง
เหรอ เอฟหนึ่งนี่พัดมึงสิบขวบเหรอ
ใช่ โหตอนตอนพี่ปอก็สามสิบแล้วนี่
พี่ กลับมานั่งพิจารณาตัวเองแล้ว <laughs> เอาวันนี้จะแนะนำใครครับ
ครับ วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับพี่พัชชากันครับซึ่งเรียกได้ว่าโอ้โหก็ยังเป็นหนึ่ง
ครับ
เอ เอฟ ที่มีผลงานออกมาเรื่อยๆเลย
ถูกต้องครับ
นะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเธอกันครับ นับนิ้วนะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ครบหนึ่งทศวรรษแล้วนะครับที่สาวเสียงดีพัชชา True เอ เอฟ สอง นะครับหรือว่าพัชชาอเนกอายุวัฒน์ครับก็ได้เข้ามาเสาะหาประสบการณ์ในเวทีนักล่าฝัน True Academy Fantasia ครับเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นจากความไม่ตั้งใจ จากการที่เพื่อนเนี่ยชักชวนมาจึงจึงทำให้เธอนะครับก้าวเท้าเข้ามาเดินตามความฝันพัชชานะครับก็บรรยายถึงบรรยากาศวันออดิชั่นเมื่อสิบปีที่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่จนใช้คำว่าตื่นเต้นเนี่ยยังไม่พอเลยครับ
สำหรับพัดเราคือมันเป็นของแปลกใหม่มากๆอะเนาะตอนตอนนั้นคือพัด เอ เอฟ สอง ค่ะก็ คำว่าตื่นเต้นไม่พอจริงๆ <laughs> สำหรับพัดใช้คำว่าแปลกใหม่แล้วก็แบบตื่นเต้นตื่นตาไปหมดค่ะเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราเองไม่เคยสัมผัสมาก่อนถึงแม้ว่า แน่นอนว่าพัดเองพัดเป็นนักศึกษาวิชาดนตรีอยู่แล้วค่ะเรียนคณะดนตรีอยู่แล้วไอ้การอยากเป็นนักร้องมันเป็นความฝันของเราอยู่แล้วล่ะแต่เราไม่เคยคิดว่าเส้นทางนี้จะพาเราไปสู่ความฝันของเราได้จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้มาเห็นของจริงได้มาลองออดิชั่นจริงๆมันก็แบบหลากหลายตื่นเต้นไปหมดค่ะก็แบบทำอะไรผิดๆถูกๆไปบ้างแต่ว่าเพราะว่านั่นมันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของเรียลิตี้โชว์ค่ะตอนนั้นไม่ได้ตัดสินใจเองค่ะเพื่อนชวนไปประกวด <laughs> สิบปีผ่านมาแล้วเนาะพัดรู้สึกว่าไม่ว่าโอกาสนั้นมันจะมาด้วยความบังเอิญหรือเป็นความตั้งใจของเราค่ะสิ่งที่เราทำได้นะขณะปัจจุบันคือทำให้ดีที่สุดนะคะถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะ เป็นคนโชคดีที่ได้มีโอกาสเข้ามาค่ะแต่ว่าทำจากจุดๆนั้นให้มันได้คุ้มกับที่เราได้โอกาสนั้นด้วย
นะครับโจทย์เพลงในแต่ละสัปดาห์ก็มีความที่มันยากง่ายแตกต่างกันไปนะครับถ้าถามตัวพัชชาว่าอยากจะกลับไปแก้ไขโจทย์เพลงในวีคไหนมากที่สุดเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ขอแก้ไขอะไรทั้งนั้นเพราะว่าทุกสิ่งที่ผ่านมามันคือบทเรียนนั่นเองครับส่วนโจทย์เพลงที่เธอประทับใจที่สุดนี่แม่มันช่างตรงกับเสียงของแฟนคลับนะครับที่ชื่นชมการร้องเพลง I Will Always Love You สัปดาห์ที่สิบเอ็ดของการแข่งขันครับ
เราต้องเตรียมตัวทำโชว์ให้ดีที่สุดในระยะสั้นภายในเวลา ห้าหก วันนะคะก็ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่เครียดเหมือนกันกดดันมากเหมือนกันค่ะ week ที่ประทับใจอะค่ะก็น่าจะมีหลาย week อยู่ค่ะแต่ว่าถ้าให้เลือกแล้วที่แบบรู้สึกว่าอ้าวฟินดีจังเลยอะไรอย่างงี้ก็น่าจะเป็น week ที่ สิบเอ็ดค่ะ week Soundtrack Along I Will Always Love You ของ Whitney Houston ค่ะ
หลังจากคว้าตำแหน่งนะครับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับมาด้วยความสามารถนะครับพัชชาก็มีซิงเกิลที่สร้างชื่อให้กับเธอเนี่ยมากมายทั้งช้าไปไหมเธอนี่นะครับ เจ้าชายของฉันนะครับไม่เสียใจที่ได้รักเธอทนไม่ไหวทนไม่พอรอไม่ไหวครับแล้วรวมถึง Destiny ที่ร่วมร้องออฟปองศักดิ์และเป็นเพลงที่สามารถสร้างปรากฏการณ์นะครับเป็นเพลงของคู่รักที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆเลยครับนอกจากนี้พัชชาก็ยังได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Powerpuff Girl นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มแรกของสังกัด True Fantasia ด้วยเลยครับร่วมกับสองสาวอย่างลูกตาและก็เปรี้ยวครับ
เอาละนะครับ เพราะเสียงเพราะๆของเธอนะครับทำให้เธอเองได้รับโอกาสในวงการบันเทิงมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นละครเวทีโจโจ้ซังหรือว่ารักเธอเสมอ The Musical นะฮะ รวมถึงการให้ภาคการพากย์นะครับ ครั้งแรกในชีวิตของเธอนะครับพากย์เสียงเนี่ยนะฮะกับบทบาทของ Gloria ครับในภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Happy Feet Happy Feet เนี่ย Animation เอ่อ Animation เรื่องนี้แหละครับ
อ่า
Say your prayers, though you don't care. You sing and you shake the
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเพราะความสามารถเปี่ยมล้นและก็ประสบการณ์ที่พัชชาสั่งสมมาจากบ้าน True F นะครับทำให้เธอกลายเป็นนักร้องที่มีเสียงคุณภาพ และกลายเป็นนักร้องที่เป็นเสียงอันดับต้นๆเนี่ยของเมืองไทยที่ปัจจุบันเนี่ยหาคนเลียนแบบได้ยากครับ
เวที เอ เอฟ ให้อะไรอะคะอย่างที่พัดบอกไปค่ะจุดสำคัญที่สุดก็คือให้โอกาสนะคะคือมันก็เป็นสิ่งที่ เอ่อเหมือนว่า เอ่อใช้คำว่าอะไรดีล่ะ เป็นกำไรของชีวิตมาตั้งแต่ก้าวแรกที่ ออดิชั่นติด สิบสอง คนแล้วค่ะจนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยก็คือแบบ ใช้ชีวิตเป็นนักล่าฝันมาก็ ทศวรรษพูดแล้วเจ็บ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าก็ก็ดีใจค่ะที่ได้อยู่ในจุดนี้มานานค่ะ
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นคิวของใครก็ติดตามกัน
ครับผม